ท่านแรกคือนางสาวภิญญพัชญ์ ศันสนีย์ชีวินครับเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ ดิฉันนางสาวภิญญพัชญ์ ศันสนียชีวิน สมาชิกวุฒิสภาค่ะ ขอใช้เวลานี้อภิปรายร่างพระราชบัญญัติล้มละลาย ฉบับที่พ.ศ. ซึ่งเป็นกฎหมายที่ฉันเห็นว่ามีความจำเป็นอย่างยิ่งต่อการยกระดับระบบกฎหมายของเศรษฐกิจไทยค่ะ กฎหมายฉบับนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กนะคะ ไม่ใช่การแก้ตัวเลขหรือปรับถ้อยคำแต่คือการปรับโครงสร้างกระบวนการยุติธรรมทางเศรษฐกิจให้ทันต่อความเป็นจริงของทุกสมัยของยุคสมัยค่ะ ตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมานะคะ พระราชบัญญัติล้มละลาย แม้จะเป็นกฎหมายสำคัญ แต่ก็มีข้อจำกัดหลายประการค่ะ โดยเฉพาะเรื่องของความล่าช้า ต้นทุนสูง และการเข้าถึงที่ไม่เท่าเทียมของลูกหนี้และเจ้าหนี้ในระบบเศรษฐกิจจริงค่ะ ร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ดิฉันเห็นว่าได้มีการปรับปรุงสาระสำคัญหลายด้าน เพื่อแก้จุดอ่อนเหล่านั้นอย่างเป็นระบบค่ะ ประการแรกเลยนะคะ ก็คือเกณฑ์จำนวนหนี้ขั้นต่ำที่ดูสมเหตุสมผลมากขึ้นค่ะ การปรับเกณฑ์จำนวนหนี้ขั้นต่ำในการยื่นฟื้นฟูกิจการจากเดิม 10 ล้านบาท เป็น 50 ล้านบาท ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนตัวเลขธรรมดานะคะ แต่มันคือการตั้งมาตรฐานใหม่ ให้กระบวนการฟื้นฟูถูกใช้เฉพาะในกรณีที่สมเหตุสมผล ชัดเจน และมีมูลค่าทางเศรษฐกิจที่สำคัญจริงค่ะ เป็นการลดภาระของศาลลดคดีที่ไม่จำเป็น และเปิดพื้นที่ให้กระบวนการนี้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ที่ผ่านมานะคะมีหลายกรณีนะคะที่บริษัทเล็กๆ ถูกบังคับให้เข้าสู่กระบวนการฟื้นฟู ทั้งที่หนี้สินไม่ได้สูงพอที่จะส่งผลกระทบเชิงระบบเลยค่ะ การยกระดับเกณฑ์นี้จึงจะทำให้กลไกฟื้นฟูไม่ถูกใช้พร่ำเพรื่อ แต่ถูกใช้กับคดีที่มีความหมายต่อเศรษฐกิจโดยรวมจริงๆค่ะ ประการที่ 2 ค่ะ การให้ความสำคัญกับวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม ดิฉันก็อยากจะเน้นย้ำว่า SME เนี่ยคือกระดูกสันหลังของเศรษฐกิจไทยนะคะ แต่ที่ผ่านมา SME จำนวนมากถูกตัดสิทธิ์ในการยื่นฟื้นฟูค่ะ เนื่องจากกฎหมายมุ่งเน้นไปที่กิจการขนาดใหญ่ ร่างกฎหมายนี้ก็ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงที่มีความหมายค่ะ เพราะได้นำหลักเกณฑ์ที่เคยใช้กับกิจการขนาดใหญ่ มาใช้กับกิจการขนาดย่อมด้วย และยังเปิดโอกาสให้กิจการที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนกับสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม ก็สามารถยื่นฟื้นฟูได้ด้วยค่ะนอกจากนี้นะคะที่ดิฉันเห็นข้อดีนะคะยังครอบคลุมถึงสหกรณ์ซึ่งมีบทบาทสำคัญต่อชุมชนท้องถิ่นจำนวนมากค่ะ เมื่อสหกรณ์มีสิทธิ์ที่จะเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟู ก็จะสามารถคุ้มครองผลประโยชน์ของสมาชิก และประชาชนที่ฝากความหวังไว้กับสหกรณ์นั้นๆได้เช่นกันค่ะ ประการที่ 3 ค่ะ กระบวนการที่ฟื้นฟูรวดเร็วและไม่ซ้ำซ้อน ร่างกฎหมายฉบับนี้ดิฉันเห็นว่าเป็นการเปิดทางให้ทางนิติบุคคล และกิจการขนาดย่อมสามารถยื่นขอฟื้นฟูแบบเร่งรัดได้ โดยแนบแผนที่เจ้าหนี้ให้ความเห็นชอบมาแล้วศาลก็จะสามารถพิจารณาและออกคำสั่งได้เลย โดยที่ไม่ต้องผ่านขั้นตอนซ้ำซ้อนและก็ยืดเยื้อเสียเวลานะคะ นี่คือการลดความล่าช้า เพิ่มประสิทธิภาพ และสร้างความมั่นใจแก่เจ้าหนี้และลูกหนี้ว่ากระบวนการที่เข้าสู่ศาลนั้นจะไม่เป็นอุปสรรคต่อการฟื้นฟู แต่จะเป็นเครื่องมือจริง ๆ ในการพลิกฟื้นกิจการของเขาค่ะ ประการที่ 4 ค่ะ เปิดโอกาสให้บุคคลธรรมดาเข้าถึงการฟื้นฟูนะคะ ดิฉันเห็นว่าจุดที่ก้าวหน้าและสะท้อนความเป็นธรรมที่สุดเลยค่ะ คือการเปิดโอกาสให้บุคคลธรรมดาที่มีหนี้ตั้งแต่ 100,000 บาท แต่ไม่เกิน 1 ล้านบาท สามารถยื่นขอฟื้นฟู ได้อย่างเป็นระบบค่ะที่ผ่านมานะคะบุคคลธรรมดามักถูกบังคับเข้าสู่ภาวะล้มละลายซึ่งไม่เพียงกระทบศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์นะคะแต่ยังเป็นการตัดโอกาสในการประกอบอาชีพร่างกฎหมายฉบับนี้ดิฉันจึงเห็นว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งค่ะเพราะว่าให้บุคคลเหล่านี้สามารถจัดทำแผนฟื้นฟูได้ตัวเองนะคะและเมื่อศาลรับคำร้องก็จะพักการชำระหนี้ทันทีที่สำคัญนะคะหากการฟื้นฟูไม่สำเร็จก็ยังไม่กระทบคุณสมบัติในการรับราชการหรือการเป็นลูกจ้างตามกฎหมายอีกด้วยนะคะกฎหมายฉบับนี้จึงไม่ใช่โซ่ตรวนค่ะแต่จะกลายเป็นเชือกที่ดึงประชาชนตัวเล็กๆกลับขึ้นมามีที่ยืนใหม่อีกครั้งนะคะประการที่5ค่ะ การจัดตำแหน่งเจ้าพนักงานคดีอีกจุดหนึ่งที่ฉันเห็นว่ามีความก้าวหน้าคือการเพิ่มตำแหน่งเจ้าพนักงานคดีเพื่อสนับสนุนศาลและเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์การมีบุคลากรเฉพาะทางจะทำให้กระบวนการฟื้นฟูมีความเป็นระบบต่อเนื่องมีเจ้าหน้าที่ที่เข้าใจรายละเอียดและสามารถช่วยขับเคลื่อนคดีได้อย่างจริงและรวดเร็วค่ะและประการสุดท้ายประการที่6นะคะบทเฉพาะกาลเพื่อความต่อเนื่องดิฉันเห็นว่ากฎหมายฉบับนี้ยังได้กำหนดบทเฉพาะกาลที่ชัดเจนเพื่อไม่เกิดผลกระทบกับคดีที่อยู่ระหว่างดำเนินการและเพื่อให้ความต่อเนื่องของกระบวนการยุติธรรมไม่สะดุดนี่คือการคำนึงถึงผู้ที่อยู่ในระบบเดิมและผู้ที่กำลังจะเข้ามาใหม่ในอนาคตค่ะ ท่านประธานที่เคารพค่ะดิฉันอยากจะเชื่อมโยงว่าการแก้ไขกฎหมายล้มละลายครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องกฎหมายเชิงเทคนิคค่ะแต่มันคือมาตรการเชิงเศรษฐกิจและสังคมที่สำคัญอย่างยิ่งนะคะโดยดิฉันเห็นว่ามี3ประการดังนี้ค่ะประการที่1ค่ะเศรษฐกิจมหภาคการฟื้นฟูกิจการได้จริงจะช่วยรักษาการจ้างงานลดการปิดกิจการลดการสูญเสียรายได้ภาษีของรัฐและสร้างความมั่นใจให้กับนักลงทุนทั้งไทยและต่างชาติว่าประเทศไทยมีระบบกฎหมายที่คุ้มครองธุรกิจอย่างเป็นธรรมค่ะประการที่2ค่ะเศรษฐกิจครัวเรือนการเปิดโอกาสให้บุคคลธรรมดาเข้าฟื้นฟูจะช่วยลดหนี้ครัวเรือนที่เป็นปัญหาเรื้อรังและสร้างโอกาสให้ประชาชนสามารถกลับมาตั้งหลักใหม่ได้อีกครั้งค่ะและประการสุดท้ายประการที่3นะคะสังคมและชุมชนการให้สิทธิสหกรณ์และ SME เข้าสู่การฟื้นฟูคือการคุ้มครองเศรษฐกิจฐานรากและทำให้ชุมชนท้องถิ่นไม่ล่มสลายจากการล้มของธุรกิจค่ะหลายประเทศนะคะเช่นสหรัฐอเมริกามีกฎหมายล้มละลายที่เปิดทางให้บุคคลธรรมดาฟื้นฟูได้ไม่แค่เฉพาะบริษัทใหญ่ค่ะร่างกฎหมายของเราฉบับนี้นะคะถือเป็นการเดินทางไปในทิศทางเดียวกันคือยึดหลักการให้โอกาสครั้งที่2ซึ่งเป็นมาตรฐานสากลในการคุ้มครองลูกหนี้ที่สุจริตค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะดิฉันขอฝากข้อสังเกตไว้นะคะว่า เมื่อกฎหมายฉบับนี้มีผลบังคับใช้จำเป็นอย่างยิ่งค่ะที่จะต้องมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะศาลเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์และเจ้าพนักงานคดีจะต้องมีทรัพยากรบุคลากรและงบประมาณที่เพียงพอเพื่อรองรับคดีที่จะเพิ่มขึ้นในอนาคตค่ะไม่เช่นนั้นนะคะแม้กฎหมายดีอย่างไรการปฏิบัติหน้าที่ก็อาจจะสะดุดได้ค่ะ ท่านประธานที่เคารพค่ะดิฉันขอเน้นย้ำนะคะว่าประโยชน์ที่ประชาชนจะได้รับจากกฎหมายฉบับนี้มันมีความชัดเจนและเป็นรูปธรรมมากค่ะกฎหมายนี้จะทำให้กระบวนการฟื้นฟูเร็วขึ้นค่าใช้จ่ายลดลงเปิดทางให้ทั้งธุรกิจใหญ่ธุรกิจย่อมและบุคคลธรรมดาที่มีศักยภาพได้รับโอกาสในการฟื้นตัวนี่คือการสร้างความเป็นธรรมและลดความเหลื่อมล้ำอย่างแท้จริงในระบบเศรษฐกิจและกฎหมายของไทยค่ะดิฉันจึงขอแสดงการสนับสนุนร่างพระราชบัญญัติล้มละลายฉบับที่พ.ศ.เพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนทุกคนค่ะขอบคุณค่ะ
ครับท่าน